สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ไก่มีกันแดดดีๆมาแนะนำกันค่ะ นี่เลยกันแดดอัญมณีแบรนด์กุ๊กก้านั่นเองค่ะ ซึ่งกันแดดตัวนี้นะคะ เขาจะเป็นเนื้อ matte ค่ะ ที่ให้ลุคฉ่ำน้ำ เป็นเนื้อครีมละเอียดสีขาวไม่ผสมรองพื้น บางเบาเกลี่ยง่าย ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ กันแดดตัวนี้นะคะ เขาจะปรับสีผิวของเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้นหนึ่งระดับค่ะ ผิวเลยแลดูขาวใสเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะ ซึ่งกันแดดตัวนี้เขากันแดดได้ถึง เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกค่ะ แล้วยังสามารถกันแสง blue light จากจอคอม และจอมือถือได้ด้วยค่ะ กันแดดตัวนี้นะคะ ใช้ได้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยค่ะ เนื้อครีมของเขานะคะ ไม่ทำให้อุดตันรูขุมขน ผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้สบายใจได้เลยค่ะ และเรามาทดสอบการกันน้ำกันนะคะ นี่เลยกันน้ำกันเหงื่อไม่เป็นคราบด้วยค่ะ ใครที่สนใจก็อย่าลืมลองใช้กันดูนะคะ กับกันแดดอัญมณีแบรนด์กุ๊กก้าตัวนี้เลยค่ะ หน้าเนียนใสเมคอัพติดทนนานทั้งวันเลยค่ะ